สรุป 7 ข่าวเด่น เหตุการณ์ดัง เสิร์ฟข่าวร้อนเดือนตุลาคม ตุลาคม เดือนที่ใครๆต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นเดือนแห่งความร้อนแรง วันนี้ทางทีมงานจึงจะพาย้อน 7 ข่าวเด่น เหตุการณ์ดัง ที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม 2567 นี้ว่ามีอะไรบ้าง ข่าวที่ 1 เหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาอุทัยธานี ครูและนักเรียนเสียชีวิตรวม 23 ราย เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาเที่ยงวันของวันที่ 1 ตุลาคม รถบัสนำนักเรียน โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี มาทัศนศึกษาที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ก่อนเกิดเพลิงไหม้ที่ถนนวิภาวดีขาเข้า เยื้องกับห้างเซียร์รังสิต ขณะกำลังจะไปดูงานต่อ ที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ส่วนกลางจังหวัดนนทบุรี เหตุการณ์นี้ทำให้มีนักเรียนระดับอนุบาลและประถม เสียชีวิตกว่า 20 ราย พร้อมคุณครูอีก 3 ท่าน ยังคงเป็นความโศกเศร้าและเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บเอาไว้ เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเพลิงศพนักเรียนและครูทั้ง 23 ราย ส่วนคนขับได้หลบหนีไปขณะเกิดเหตุการณ์ ก่อนที่ต่อมาได้ขอเข้ามอบตัว ตำรวจแจ้ง4ข้อหาหนักเอาผิด สังคมร่วมกันถอดบทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนี้ ว่าจากนี้ไปควรจัดระบบทัศนศึกษาของนักเรียนอย่างไร และสำคัญไปกว่านั้น คือความปลอดภัยของรถขนส่งสาธารณะต้องได้รับมาตรฐาน ข่าวที่ 2 The Icon Group บอสพอ ดาราดังถูกขังสังเต สะเทือนยันทนายคนดัง ประเด็นร้อนที่สั่นสะเทือนไปหลายวงการ ทั้งธุรกิจขายตรง ออนไลน์ แชร์ลูกโซ่ ฟอกเงิน ลามไปสู่วงการบันเทิง หรือแม้แต่เทวดาการเมือง ก็คงจะไม่พ้น The Icon Group ธุรกิจขายตรงที่อาจเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ ชวนคนเอาเงินมาลงทุนเปิดบิลละ 2.5 แสนบาท ขายฝันมากกว่าชวนกันขายของ ผู้เสียหายเข้าแจ้งความกันทั่วทั้งประเทศ ณ วันที่ 30 ตุลาคมเฉียด 10,000 คน มูลค่าความเสียหายกว่า 3,000 ล้านบาท คดีถูกโอนเข้า DSI รับไม้ต่อ ผู้ต้องหาล็อตแรก 18 ราย ถูกขังในเรือนจำระหว่างการสอบสวน นำโดยบอสพอ พ่วงกับแม่ข่ายดาราดัง โดยมีบอสกัน กันตถาวร บอสมิน พีชยา และบอสแซมยุรนันท์ มหากาพย์นี้ยังไม่จบแค่นี้ ไหนจะมีทนายเซเลบที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่ไฉนถูกตีแสกกลับว่าไปตบทรัพย์ ตุนเจ๊คนนั้นเจ๊คนนี้ จนเกิดเป็นดราม่า มีคนจองกฐินเตรียมออกมาแฉ จนผุด keyword ว่า ทนายตั้ม 71 ล้าน กองปราบรับทำเป็นคดีแล้ว คงต้องตามดราม่ากันยาวๆค่ะ และแนวทางการเยียวยาเหยื่อนับหมื่นจะทำได้ตอนไหน และหมายจับล็อต2จะมีใครบ้าง ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ข่าวที่ 3 น้ำท่วมเชียงใหม่ ทุบสถิติสูงสุดรอบ 100 ปี น้ำแม่แตงพัดช้างไปตายถึง2เชือก อุทกภัยภาคเหนือ นอกจากเชียงราย แม่สาย จะอ่วมหนักแล้ว ที่ไม่แพ้กันและไม่คิดว่าจะท่วมก็คือจังหวัดเชียงใหม่ เพราะฝนที่ตกหนักสะสม ทำให้แม่น้ำปิงเพิ่มระดับสูงขึ้น ทำให้เอ่อเข้าท่วมเขตเศรษฐกิจในตัวเมืองเชียงใหม่ นับว่าท่วมหนักสุดในรอบ 100 ปี ระดับแม่น้ำปิงที่สะพานนวรัตน์ทำลายสถิติที่ระดับ 5.30 เมตร เมื่อช่วงบ่ายโมงในวันที่ 5 ตุลาคม ชาวบ้านต้องเร่งอพยพ บางครอบครัวยกของขึ้นที่สูงไม่ทัน เพราะไม่คาดคิดว่า ปีนี้มวลน้ำจะมากถึงเพียงนี้ ภาพรวมน้ำท่วมเชียงใหม่ ท่วมไป 15 อำเภอ จนทางการต้องเปิดสถานที่พักพิงชั่วคราว จนเกิดดราม่าที่อำเภอแม่แตง เพราะช้างที่ศูนย์บริบาลช้าง ENP ของแม่เล็กแสงเดือน อพยพออกมาไม่ทัน จนเกิดเหตุสลด มีช้าง2เชือก ถูกพัดไปตามกระแสน้ำเชี่ยว จนถึงแก่ความตาย ข่าวที่ 4 ลูกฮิปโปหมูเด้งฟีเวอร์ ยอมรับว่าฮอตติดลมบนเลยทีเดียวค่ะ ฮอตไม่เว้นวรรคสำหรับความน่ารักของลูกฮิปโป ที่ชื่อว่าหมูเด้ง ลูกแม่โจนาพ่อโทนี่ ครอบครัวฮิปโปแคระสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ที่กลายเป็นไวรัลดัง จุดเริ่มต้นจากเพจ ขาหมู and the Gang งานนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับแอดมินเพจ นั่นก็คือคนดูแลสัตว์ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ผู้ที่ทำหน้าที่พี่เลี้ยงหมูเด้ง คือเบนซ์ อรรถพลหนุนดี ที่ตอนนี้เขาถูกขนานนามให้เป็นพ่อผู้ให้กำเนิด หรือมือปั้นหมูเด้ง ให้ดังไกลไปทั่วโลก ทำให้บรรยากาศคนเข้าชมสวนสัตว์เติบโตแบบก้าวกระโดด นอกจากนี้ยังทำให้กระแสฮิปโปกระหึ่มลามไปทั่วสวนสัตว์อื่นๆอีกด้วย ไม่นับรวมมูลค่าลิขสิทธิ์โลโก้หมูเด้ง ที่องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว ตอนนี้มี 38 บริษัทองค์กรที่คว้าลิขสิทธิ์โลโก้หมูเด้ง เพื่อไปต่อยอดทำเงินต่อไป ข่าวที่ 5 ตระการตา ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค บันทึกเหตุการณ์สำคัญในการสืบสาน รักษา ต่อยอด พระราชพิธีตั้งแต่โบราณกาล เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม เนื่องในพระราชพิธีพระมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นภาพที่คนไทยทุกคนได้เห็น และได้ชื่นชมพระบารมีใกล้ชิดทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากนี้ยังได้เห็นความร่วมสามัคคีและความแข็งแกร่งของเหล่าทหารเรือฝีพายกว่า 2,412 นาย และทีมงานทัพเรือ ที่ได้ปฏิบัติภารกิจนี้ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี สมกับหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจ ที่ได้ฝึกซ้อมกันมาเกินกว่าครึ่งปี เพื่อถวายอารักขาและความปลอดภัยของพระบรมวงศ์ ข่าวที่ 6 อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม และกระแสหมอดูขโมยดวง เป็นกระแสชั่วข้ามคืนกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ไลฟ์โค้ชด้านธรรมะ เจ้าของเพจคนตื่นธรรม ที่ดังเปี้ยงป้างเพียงชั่วข้ามคืน จากที่ดังอยู่แล้ว หลังจากไปออกรายการโหนกระแส ในประเด็นดราม่า หมอดูขโมยดวง เรียกว่าใครพูดไม่เข้าหู อาจารย์เบียร์ก็พร้อมเขวี้ยงกระโถนเข้าใส่ แต่เหนือสิ่งอื่นใด FC จำนวนมาก ต่างก็หลงไหลกับวิธีนำเสนอธรรมะ ที่พูดแบบตรงๆ แรงๆ ทำให้คนได้คิด พร้อมกับตอบคำถามที่แฝงไปด้วยแง่คิดในการใช้ชีวิต ไม่ให้หลงงมงายในสิ่งที่ไม่ใช่พุทธแท้ เจ้าตัวยอมรับว่าอดีตเคยทำงานระดับผู้จัดการ เงินเดือนเป็นแสน พอเผชิญปัญหาเศรษฐกิจก็ไปพึ่งสายมู เพราะเชื่อว่าเป็นหนทางช่วยพ้นทุกข์ สุดท้ายก็ไปไม่รอด ก่อนผันตัวมาเป็นหมอดูร่วม 7 ปี ระหว่างนั้นเริ่มศึกษาธรรมะอย่างจริงจัง และมองว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้จริง จนมาเปิดเพจคนตื่นธรรมได้ประมาณปีเศษ จนได้ความนิยมในสไตล์การสอนธรรมะแบบ hardcore และข่าวที่ 7 อลหม่านหมายจับเมียบิ๊กโจ๊ก ดราม่าภรรยาบิ๊กโจ๊ก หรือว่าดร.ศิรินัดดา หักพาล ได้ถูกออกหมายจับข้อหาลักทรัพย์ หลังถูกเจ๊หนิง อดีตอาจารย์พิเศษ โรงเรียนนายร้อยตำรวจ เขาแจ้งความว่าถูกภรรยาบิ๊กโจ๊กบุกเข้าคอนโดของตนเองและสามี ที่เป็นพันโทตำรวจ ค้นเอาทรัพย์สินมีค่าและเงินสด มูลค่ารวมกว่า 5.7 ล้านบาท ที่อ้างว่าเตรียมไว้สำหรับงานแต่งงาน ส่วนด้านภรรยาบิ๊กโจ๊กให้การว่าคอนโดห้องนี้ตนเป็นคนเช่าให้สามีภรรยาคู่นี้เดือนละ 10,000 บาทแถมยังจ่ายล่วงหน้าให้อีก1 ปีและการมีกุญแจห้องพักก็ไม่แปลกอะไร แถมยังเป็นเจ้าหนี้ของทั้งคู่ และที่ฮือฮาคือภาพที่ถูกแชร์ว่อนถุงสายรุ้งใบใหญ่จำนวน5ใบที่อยู่ในคอนโดหลายคนสงสัยว่าข้างในนั้นบรรจุอะไรไว้ ขณะที่เจ้าตัวอ้างว่าสิ่งที่อยู่ข้างในคือกระเป๋าแบรนด์เนม ก่อนเจ้าตัวจะขอประกันตัวไปสู้คดี นอกจากนี้เจ๊หนิงไม่ยอมจบขู่ว่าจะแฉคลิปลับของภรรยาบิ๊กโจ๊กที่ตนเองแอบตั้งกล้องภายในคอนโดชนิดที่เรียกได้ว่าหากเปิดเมื่อไหร่ทุกคนต้องร้องว้าวแน่นอน และจากการสืบประวัติพบว่าเจ๊หนิงคนนี้เคยถูกแจ้งจับด้วยข้อหาฉ้อโกงประชาชนลักทรัพย์ทำร้ายร่างกาย นอกจากนี้ยังพบข้อมูลการเปลี่ยนชื่ออีกด้วย ดูไปแล้วเรื่องนี้ชักจะมีกลิ่นแปลกๆส่วนทางคดีจะดำเนินต่อไปอย่างไรสังคมคงตั้งตารออย่างใจจดใจจ่ออย่างแน่นอน และเรื่องราวสรุป7ข่าวเด่นเหตุการณ์ดังเสิร์ฟข่าวร้อนก่อนอำลาเดือนตุลาคมเดือนที่ใครต่างก็พูดว่าร้อนแรงก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบหากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ